นะครับเด้อพี่น้องนะครับเฮากลับมาถึงขั้นที่สองนะพี่น้อง เป็นอีซากินะครับอีซากินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะพี่น้องเด้อบ่แม่นบอกเลขเด้อครับเด้ออันนี้เป็นเบอร์รถนะครับรุ่นนะครับเป็นรุ่นน้อยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับบ่แม่นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับผมอีซากิติดเครื่องยกหัวมันอเนกประสงค์นะครับ อยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับว่างหันก็มาจากด่านขุนทดนะครับ ก็แล่นรถนะครับ ถนนสี่เลนมาเลยนะครับว่าหันนี่จาก ด่านขุนทดชัยภูมินะครับ กะบ่โดนนะครับห่างกัน มื้อนี้ติดสองคันนะครับมื้ออื่นก็สิไปมันจากคีรีกันต่อเลยครับเป็น ยันมาตากบนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เราเคยไปเฮ็ดอยู่ไอ้จังหวัดมุกดาหารนะครับมาแล้วนะครับอันนั้นเป็น สามห้าเจ็ดแมกนัมนะครับบัดที่นี้มื้ออื่นจะเป็นสามห้าหนึ่งนะครับเด้อ แล้วก็ที่เป็นห้าสิบแรงนะครับผมรถรุ่นใหม่ทั้งสองคันเลยนะครับ นี่ก็เป็นอิซากินะครับ เอาใส่สีใดบ่แม่นสีนี้เอาอีกสีหนึ่ง ไอ้ที่อันบ่แม่นของไอ้ฟินไหมแม่นของวินไหมเป็นของเมาเลยบ่ต้องวินดอก <laughs> อะไร บ่ต้องวินดอกเมาเลย นะครับ เป็นอิสกีนะครับเรื่องมื้อนี้นะครับก่อนติดตั้งนะครับแล้วก็กำลังนะครับเฮ็ดยากแน่จักหน้อยนะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็มาเฮ็ดให้ผู้เฒ่านะครับเด้อ พอเราอยากได้นะครับ เฮ็ดให้เรากระบอกไม้นะครับสีตัวรถเป็นคือจังสีกับกระบอกเลยครับเป็นกระบอกไม้ control ไม้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังนี่แหละ อีกบ่เกินนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าสิบวกอีกจักชั่วโมงก็บ่รู้กันนะครับเด้อ <laughs> อีกครึ่งชั่วโมงบวกอีกจักชั่วโมงบ่แต่ว่าก็ เฮ็ดยากแน่จักหน่อยนะครับอันนี้เป็นแยกระบบเด้อครับเด้อนี่แยกระบบแบบมั่วๆของเฮานั่นแหละ มั่วอย่างเดียวนะครับซุมนี่ แยกแบบมั่วๆนะครับจักมันสิได้บ่ได้นะครับค่อยจะเบิ่งนะครับค่อยจะติดตามเบิ่งนะครับเด้ออีสกินะครับ นะครับผมก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับบัดมันแล้วพุ่นละเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ติดตั้งเรียบร้อย แต่ทดลองนะครับบัดทีนี้ สติกอกสติกเกอร์ติดเรียบร้อยนะครับ กระจกกระจกเอาไว้แล้ว แยง มันบ่มีตัวจับดอก <laughs> เอาไว้หั่นละ เอาเอา control ใบมีดก่อน เอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลง นะครับ control ใบมีดเหมือนเดิม หางดันหางดันเออหางดัน <laughs> ทางไทย โอเคเอาขึ้นเอาลงได้ไหมล่ะ โอเคโอ้ค่อยๆ <laughs> โอเคเอา ตัวยกตัวยก ถ่ายไปถ่ายไป อีกเอาลงเอาลง เบิ่งน้ำมันดูขันแน่นไป เดี๋ยวหลงแตก เอาอีกอีกอีกเลย อีก พอ เลยโลยแตนพอแล้วล่ะ เอาตำนี้กันเลยแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยเอาออกไปร้องอีกข้างนอก ลง อิซากินะครับเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ สุดยอดมากนะครับผมเสร็จเรียบร้อย นี่พร้อมใช้งานนะครับพร้อมไปยกได้เลย แต่ว่าใช้เวลาไปประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับมันก็ยากในจักน้อยนะครับแต่เขาก็เฮ็ดให้ เรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้งานนะครับผมมืออื่นไปกู้มันรับจ้างได้เลยนะครับเด้อ นี่นะครับตันละแปดสิบตันละร้อยตันละร้อยงี้แล้วแต่ความยากง่ายได้ครับเด้อ นะครับแล้วแต่ความยากง่ายรุ่นหกหูนะครับตัวนี้นะครับ นั่นละเขารับจ้างกับมันยากเขาก็ร้อยกว่าบาทขึ้นนะครับแต่ถ้ามันยากยากหน่อยบ่ยากหลายมันก็แปดสิบถึงร้อยนะครับนี่แหละ ไปรับจ้างกันเอาเลยครับบัดที่นี่หรือเอาไปยกของตะของเลยครับ มือละสิบยี่สิบตันก็ขึ้นอยู่กับนะครับ ไอ้คนนะครับ <laughs> แล้วก็ยกซ่ายกเร็วก็ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยครับเรื่องบัตรที่นี่ไม่เฮ็ดอะไรหรอกนี่แหละ ครับยกยกเร็วตัดหัวได้หลายกองมันได้หลายก็ยกเต็มเร็วนะครับแต่ผู้ใด ตัดหัวมันได้ซ่าก็ยกได้เต็มซ่านะครับผมนั่นแหละมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิ กลับโคราชพรุ่งนี้จะไปเจอกันที่อิหยังก็ อำเภอมันจาคีรีจังหวัด มุกดาหารจังไดแขนก้อนขอนแก่นไปสันตัวโอ้มุกดาหารก็ว่าไปนะครับผมไปกันบัดที่นี่